สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC TV ทุกคนครับ iPhone เป็นกล้องที่มีผู้ใช้นิยมมากที่สุดนะครับรองลงมาเป็นในส่วนของ Canon แล้วก็ Nikon เรียกได้ว่าเป็นเรื่องใหญ่กันแล้วครับสำหรับผู้ผลิตกล้องโดยตรงอย่าง Canon แล้วก็ Nikon ครับโดยผลรีวิวการใช้งานประจำปี 2015 เนี่ยพบว่าอุปกรณ์ที่ผู้ใช้นิยมในการใช้ถ่ายรูปมากที่สุดของนักถ่ายภาพ รวมถึงชุมชนผู้ถ่ายภาพระดับโลกครับพบว่าไม่ได้เป็นกล้องแบบเดิมอีกต่อไปแต่เป็นสมาร์ทโฟนแทน โดยอ้างอิงจากผลการวิเคราะห์ของ EXIF Data ครับของรูปภาพที่ได้มีการอัปโหลดขึ้นไปยังเว็บไซต์ของทาง Flickr ครับโดย iPhone กลายเป็นอุปกรณ์ที่มีผู้นิยมใช้ในการถ่ายภาพมากสุดถึง 42% ตามมาด้วยกล้องระบบ DSLR อย่าง Canon EOS ครับที่มีผู้ใช้อยู่ 27% ส่วน Nikon D มีผู้ใช้เพียงแค่ 16% เท่านั้น ช่องว่างดังกล่าวนั้นหากจะว่าไปแล้วก็ไม่ค่อยน่าแปลกใจเท่าไหร่ครับ และถือว่าเข้าใจได้อย่างดี เพราะว่าการใช้สมาร์ทโฟนนั้นมีความสะดวกสบายมากกว่าในการอัปโหลดรูปภาพขึ้นไปยังเว็บไซต์ หลังจากที่ทำการถ่ายทันทีเนื่องจากมีการเชื่อมต่อระบบเครือข่ายอยู่ตลอดเวลานั่นเอง แถมในช่วงปีที่ผ่านมาครับ iPhone 6s ก็ได้มีการพัฒนากล้องให้ดีขึ้น อย่างไรก็ตามครับผลการสำรวจในปีนี้พบว่า iPhone ของ Apple เนี่ยได้ไต่อันดับค่อนข้างเร็ว เพราะผลสำรวจเมื่อปี 2013 นั้น iPhone ยังอยู่อันดับ 3 อยู่เลยนะฮะ ซึ่งหากมองในภาพรวมแล้วเนี่ยพบว่าสมาร์ทโฟนนั้นเป็นอุปกรณ์ที่ครองอันดับที่ 1 ของผู้ใช้นิยมมากที่สุดครับ พบว่ามีกว่า 39% เลยทีเดียว เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับผลสำรวจนี้ครับ กด Subscribe Channel NotebookSPEC ใน YouTube หรือว่ากดที่มุมขวาจอ แล้วเข้ามาพูดคุยกันเยอะๆ สวัสดีครับ